โอ้ครับพี่น้อง <coughs> ขับรถมาดีๆ จอดแป๊บเดียวเจ้านกน้อย มาทำอะไรเนี่ย โอ้โห
มาขี้ไง
เออฮะมาทำอะไรเนี่ย
มาขี้
โอ้ยเอ้ยดูดิ โอ้ย ไม่กลัวคนเลย
มา มันมาขี้ไง
ไม่ <laughs> ไม่ใช่ขี้เนี่ยมันมาเออเออเออเอาเอา
มันจะกินอาหารหนู
โอ้ ยว่าไปแล้ว
มันจะกินอาหารหนู
มาฝั่งนี้อีก โอ้โหดุมากเลยครับ ดุมากๆเลย โอ้โห อ๋อเอ้ย ตึ อ่ะนี่ไง เห็นไหมไม่กลัวกล้องเลย โอ้โหไม่กลัวกล้องเลย เอาลงมาทำไมเอาจัดไป นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ ว้าว โอ้โหไม่กลัวกล้องเลยท่านผู้ชมดูนะครับ
วันนี้เพิ่งกินขนมลูก สมหมูสมเนื้อผ้าลูก
ครับเรามารับปริญญาสาวน้อยนะครับ รับปริญญาเรื่องไหน <laughs> ยิ้มเด้อ
ปาก เยี่ยมหิ แล้วมัน
แจ้งไปยัง ผู้ดูแล สินค้าในส่วนของหน้ากากอนามัยหรือแมสนะครับ
ผู้เบาชิบมากบ่ลูก
ถ้าสามารถนำมาลงถูกลงทะเบียนได้
ได้ ได้ คักขนาดเลย ขนาด เข้าใจหลายนี่ทำปากแบ้มเป็นด้วย
เฮ็ดไม่มัน เนียมเอก
อันนี้ดอกไม้อ่ะยินดีด้วยค่ะ
เนียมเอกเนียมของบน
ยินดีด้วยค่ะดอกไม้อ่ะ ยินดีกับ
ให้หน่อย
ยินดีกับยุวบัณฑิตค่ะ
ปัดแก้มอีกไหม พอแล้วเหรอลูก ดูไป
นี่ ปัดแก้มด้วยได้ สวยมาก
แต่คุณพูดสวยกว่าไม่ดาว
ใครสวย
คุณครู
ติดต่อให้พ่อหน่อย ทำไมไม่เอาเป็นแม่ไหม
ฮะ
เป็นแม่น้องขวัญไหม
ไม่มันจะเอาไม่เจ้า
เอาคือว่าคุณครูสวยค่ะ
มาเยียวยิวชี แม่ซาจิพาย
แต่พูดอย่างนี้ไม่เพราะ พูดเมื่อกี้เพราะ
อ่าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
คือเขาไม่ให้ไม่ให้เข้านะครับเราก็จะมาส่งน้องที่ หนาโรงเรียนครับ
เป็นไง
แม่จะรอหนูกลับบอก
ก็รอน้องฝันนี่ละ ไป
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 เอามาถือดอกไม้ด้วยอ่ะ
ไม่ลูก
ปิดแมสปิดแมสด้วยลูกปิดแมสด้วย อ่า
ทาปากเลอะให้คุณครูดูให้ด้วยว่าคุณครูไหม
ไป
ไป
โอ้มีของขายเยอะแยะเลย <coughs> นี่มายุวบัณฑิตหน่อยนะครับเด้อพี่น้อง
ดอกไม้ออกจากถุงหน่อย น้องฟันมาถ่ายรูป
มาฝั่งนี้ฝั่งนี้นี่
ถ่ายรูปน้อย
อ่ะเนี่ย
มาหาดอกไม้มา รถเขาจะเข้าอ่ะ มันยังไม่ออกจากบ้านเลย
ฮะ ยังเอ้ย
มุ่งไปซื้อมันเจอดอกไม้แบงลอย
เออเดี๋ยวไปซื้อ
มาถ่ายรูปรถรถข้างหลัง เอามาเร็วๆคนที่ลงทะเบียนถ่ายรูปไหมนะ
อ่ะ จะไปซื้อเอาแบงค์ร้อยก่อน
อุ้ม ไปไป
นี่ก็เป็นเงินนะครับเงินแท้นะครับเด้อเพื่ออยากได้ก็ พวงละ หนึ่งพันบาทครับ นี่โอ้ก็มีแม่ค้ามาขายของ นี่ผู้ปกครองก็มาเยอะมากเลยนะครับ
พอแล้วปากพอแล้วแก้มไปอีกไหม เอาแก้มอีกบ่พอแล้วบ่
โอ้ยจะมันห่วงแต่ลูกสาวพ่อสวยเนาะ
แก้มอีกบ่
หักเนาะ
ปัดแก้มอีกแล้วลูก อู้ผู้อุ้มเอานั่นมาปัดแก้มอีกลูก
โอ้ยพอแล้วพอแล้วหมู สวยแล้วแค่นี้แค่นี้ก็สวยแล้วเนี่ย ฮะ จะสวยอีกกว่านี้อีกเหรอ จะเอาแจ่มกว่านี้อีกเหรอ
พอแล้วลูกโอเคแล้วเนี่ย
อ่ะถือเอา อย่าด่าบูดเลยไหมยิ้มได้ไหม
คุณครูก็ให้เอาเขากันนะ อุ้มดูเลย ยิ้มหน่อยเวลาถ่ายรูป
หักเนาะ หักเนาะหักเนาะเฉยหักเนาะ
ออกมาลูกจะได้สวยๆลูกเด้อ
สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินนะครับ <laughs> มาดูนะครับ แม่แม่มาชม ความสำเร็จของลูกนะครับ <laughs> ครูคุณครูไม่ให้เข้านะครับ เอ้ยเนาะ นะครับ นู่นเด็กๆอยู่ข้างในครับแต่คุณครูก็ไม่ให้เข้าในโรงเรียนนะครับ พ่อแม่ก็จะมาอยู่อย่างนี้นะครับ เนี่ย <laughs> เออ วันนี้เป็นวันรับ ปริญญา ยุวปริญญาของมสาม อนุบาล แล้วก็ อะไรไม่รู้ นะครับ
เอากุญแจรถมาน้องอุ้มไปเอาเจลล้างมือ
ฮะ
น้องอุ้มไปเอาเจลล้างมือ